สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเลือกซื้อแบตเตอรี่ รวมไปทั้งวิธีการเปลี่ยนกับเครื่องสำรองไฟหรือว่า ยู พี เอส นะครับ รวมไปทั้งไฟฉุกเฉินที่สามารถเปลี่ยนเองทำเองได้แบบง่ายๆเลยครับผม เดี๋ยวมาดูวิธีการเปลี่ยนกับเครื่องสำรองไฟหรือว่า ยู พี เอส กันเลยครับผม โอเคครับ ก็จะเริ่มจากการดูจุดยึดที่เป็นจุดยึดน็อตต่างๆนะครับ บางทีก็จะอยู่ข้างหลังนะครับ แล้วแต่รุ่นนั้นๆนะครับผมสำหรับตัวนี้ก็จะอยู่ด้านล่างแบบนี้นะครับผมนี่ฮะจุดยึดน็อตเราก็ทำการถอดเลยครับ ตัวนี้ผมถอดไว้ตัวหนึ่งแล้วครับ จะได้ไม่เสียเวลานะครับนะ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับผมเราก็เปิดฝาออกมาฮะ ก็ต้องดูว่ามันมีล็อกแบบไหนนะฮะ บางบางรุ่นอาจจะเป็นเขี้ยวล็อก เมื่อเราถอดน็อตออกเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ทำการเอาฝาออกมา เมื่อเราถอดออกมาแล้วนะครับผม เราก็จะเจอแบตเตอรี่ที่อยู่ภายในเครื่องสำรองไฟแบบนี้ทุกตัวอยู่แล้วนะครับผม เราก็ต้องมาดูในเรื่องของกระแสไฟนะครับ ตัวนี้ว่าขนาดกี่โวลต์ อย่างเช่นตัวนี้ครับ สิบสอง โวลต์ สี่จุดห้า แอมป์นะครับ รวมไปทั้งขนาดว่าเขาขนาดไหน ก็สามารถถอดได้เลยครับ ก่อนถอดนะครับผม เราจะต้องดูในเรื่องของขั้วนะครับ เนื่องจากแบตเตอรี่นะครับผมเป็นไฟกระแสตรงนะครับ มีขั้วบวกลบนะครับ ดังนั้นการถอดและการใส่กลับคืนจะต้องตรงขั้วเดิมนะครับผม โอเค ผมถอดเลยแล้วกันนะครับ ถอดออกมาแบบนี้นะครับ ผมก็จะมาดูว่าขนาดของแบตตัวนี้นะครับ จะใช้ตัวไหนมาเปลี่ยนครับผมผมมาเลือกแบตนะครับ ก็ซึ่งแน่นอนฮะ อย่างที่ผมบอกว่าขนาดความโตนะครับ ลักษณะแบบนี้เขาจะเท่ากันครับ แล้วก็กระแสตัวนี้ก็จะเป็น สี่จุดห้า เท่ากัน ซึ่งส่วนกระแสนะผมสำหรับเปลี่ยนนะครับ เราสามารถนำ สี่จุดห้า ห้า แอมป์ ทดแทนกันได้หมดนะครับ ขอให้ขนาดเท่ากันแค่นั้นเองครับผมอ่ะทีนี้นะครับ สำหรับแบตเตอรี่เครื่องสำรองไฟเนี่ยนะครับผม เขาก็จะมีด้วยกันทั้งหมด หลากหลายรุ่นและขนาดนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้ครับด้านนี้จะกว้างหน่อยครับผม แบบนี้นะครับ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมดหลายแอมป์เหมือนกันนะครับ ตั้งแต่ เจ็ด แอมป์ เจ็ดจุดแปด นะครับ แปด แอมป์ เก้า แอมป์ สามรุ่น สี่ รุ่นนี้ครับ สามารถนำไปทดแทนกันได้หมดเลยนะครับ เพราะว่าเขาจะขนาดเท่ากันแบบนี้นะครับผม นะครับ รุ่นต่อมานะผมก็จะเป็นรุ่นที่เป็น สิบสอง โวลต์และ สิบสอง แอมป์แบบนี้นะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นเฉพาะเลยนะครับ ที่ใหญ่ขึ้นมาครับผม โอเค เมื่อผมถอดออกมาแล้วครับผม ทีนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนนะครับ เมื่อผมได้ขนาดได้แล้วนะครับผม แน่นอนฮะ ไม่มีอะไรมากเลยอย่างที่ผมบอกครับ เราก็นำแบตเตอรี่เข้ามานะครับ วางตำแหน่งเดิมนะครับ ที่สำคัญเสียบให้ถูกขั้วแบบเดิมนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ ขั้วลบนะครับ จะเป็นสายสีดำนะครับผม ขั้วบวกก็จะเป็นสายสีแดง แค่นี้เองครับผม ก็เข้าที่เดิมแบบนี้นะครับ เก็บไว้ที่เดิม แล้วก็ปิดฝา เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดฝา และผมจะทดสอบเครื่องให้ดูนะครับ เมื่อเปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับผม ทีนี้ผมจะมาทดสอบให้ดูแล้วกันครับว่าเปลี่ยนเสร็จแล้วใช้งานได้ไหมครับผมก็จะทำการเสียบไฟให้ตัวสำรองไฟแบบนี้นะก่อนนะครับ ผมจะเอาพัดลมมาทดสอบนะครับ กรณีทดสอบก็ไม่ควรที่จะวัตต์สูงเกินไปนะครับสำหรับ ยู พี เอส ก็ ทดสอบด้วยการเปิดเครื่องแบบนี้นะครับ เปิดเครื่องนะครับ แล้วเราก็เปิดพัดลมปกติแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือเขาจะทำงานในขณะที่จ่ายไฟอยู่ แน่นอนครับ เครื่องสำรองไฟเนี่ย ถ้าเราไฟดับเนี่ยเขาจะต้องทำงานต่อนะครับ ถ้าเกิดกรณีแบตเตอรี่ที่ มีประสิทธิภาพอยู่เขาจะทำงานต่อได้ผมจะถอดไฟออกนะครับ เห็นไหมฮะ พัดลมยังติดอยู่ แค่นี้เองครับสำหรับวิธีการเปลี่ยนแบตเตอรี่เครื่องสำรองไฟ U หรือว่า ยู พี เอส ครับผม โอเคสำหรับวิธีการเปลี่ยนแบตเตอรี่ไฟฉุกเฉินนะครับเราก็มาทำการถอดน็อตจุดยึด แบบนี้นะครับทุกตัวนะครับออกมานะครับเพื่อที่จะทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับอาการของไฟฉุกเฉินนะครับ ที่แบตเตอรี่เสียโดยส่วนใหญ่นะครับเมื่อไฟฟ้าดับนะครับระบบไฟฉุกเฉินเขาจะไม่ทำงานครับหรือว่าไฟไม่ติดนั่นแหละครับขณะที่ไฟฟ้าดับอ่ะทีนี้นะครับผมอถอดออกมาแล้วนะครับผมนี่เลยฮะก็จะเห็นแบตเตอรี่อย่างที่ผมแนะนำไปนะครับในส่วนของตัวไฟฉุกเฉินก็จะมีแบบนี้ทุกเครื่องเหมือนกันนะครับแน่นอนฮะผมก็ต้องถอดก่อนเพื่อที่จะมาดูว่าขนาดแบตเตอรี่ของเราขนาดเท่าไหร่และขนาดกี่โวลต์กี่แอมป์ด้วยนะครับเน้นย้ำเหมือนเดิมครับไฟ แบตเตอรี่นะครับเขาจะมีขั้วบวกขั้วลบตำแหน่งที่ถอดและที่ใส่ต้องให้ถูกต้องนะครับผมโอเคครับผมเริ่มจากการถอดออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาแบตเตอรี่ออกมาก่อนแบบนี้นะครับตัวนี้แบตเตอรี่เสียนะครับเนี่ยฮะก็ด้านนี้นะครับผม ก็จะมีบอกเลยครับว่าแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับขนาดกี่โวลต์และกี่แอมป์นะครับอย่างตัวนี้นะครับเขาจะบอกขนาดว่า สิบสองโวลต์ เจ็ดจุดห้า แอมป์นะครับเดี๋ยวผมจะมาเอาแบตเตอรี่ตัวที่สามารถทดแทนกันได้เปลี่ยนได้เลยนะครับผมอย่างเช่นตัวนี้นะครับก็จะเป็นรุ่นที่เป็น สิบสองโวลต์เมื่อเปลี่ยนแบตเตอรี่เสร็จแล้วนะครับผมผมก็จะทำการทดสอบว่าระบบเขาทำงานถูกต้องไหมครับแน่นอนฮะไฟฉุกเฉินนะครับเมื่อเราเสียบตำแหน่งไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์ เอ ซี แบบนี้นะครับเครื่องเขาจะยังไม่ทำงานครับผมแต่ไฟฟ้าดับนะครับผมจะทดสอบ แบบนี้นะครับผมไฟฟ้าดับระบบไฟฉุกเฉินทำงานนะครับเพราะถูกจ่ายแบตเตอรี่ เข้าไปในระบบเพื่อจ่ายให้แสงสว่างทำงานแบบนี้ครับผมก็เรียกว่าทำงานได้ถูกต้องแล้วครับผม ลูกค้าสามารถดูวิธีการเปลี่ยนแบตเตอรี่กับเครื่องสำรองไฟ และไฟฉุกเฉินตามที่ผมได้แนะนำไปได้เลยนะครับหากลูกค้าสนใจแบตเตอรี่นะครับทางบริษัท เค เอส พี มีจัดจำหน่ายแบตเตอรี่ด้วยกันทั้งหมดหลายรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่น หก โวลต์นะครับรุ่น สิบสอง โวลต์ตั้งแต่ หนึ่งจุดสาม แอมป์จนไปถึง สิบสอง แอมป์นะครับผมลูกค้าสามารถสั่งซื้อได้ทุกช่องทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada ไลน์ แอด Facebook รวมไปทั้งหน้าร้านถนนพุทธมณฑลสาย ห้า ในแฟคตอรี่แลนด์ สอง ซอย สาม และถ้าชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ